บางคนถามเข้ามาเนาะว่าอายุเท่าไหร่ถึงเริ่มต้นในการนวดหน้าได้ 20 ปีขึ้นไปก็เริ่มต้นนวดหน้าได้แล้วค่ะ เกลี่ยให้ทั่ว เราเริ่มต้นกันเลย ก็คือเวลาที่เราทำคิ้วผูกโบเราก็ต้องจับแยกก่อน แล้วก็แก้ มันเหมือนเป็นร่อง 11 ใช่ไหมเราก็ทำทีละร่องแหวกแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำทีละร่อง ร่องหนึ่งเนี่ยประมาณ 6 ครั้ง บางทีเนี่ยเวลาที่เรามองอะไรอะเราขยี้ตาจริงไหมมันทำให้เกิดร่อง 11 ขมวดคุ้นคิด เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อแค่บริเวณคิ้วอย่างเดียวได้ไหมต้องเบ้าโครงกระดูกตาด้วย ตาเราเพ่งเห็นไหมพอปุ๊บคุณรู้สึกปุ๊บเงี้ย
อา
ตาเก่ง
ใช่ๆๆแบบนี้ใช่ค่ะ <chuckles>
ถูกไหม ตามันเก่งถูกป่ะเราก็ต้องแก้ที่เบ้าโครงกระดูกตาเห็นไหมคะก็เริ่มจากเบ้าโครงกระดูกตาตรงนี้ โอเคเราก็เริ่มเลยตั้งฉาก 45 องศา เวลาทำไปเนี่ยบางคนเนี่ยสายตาฝ้าฟางมันจะกลึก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 นะคะคุณสังเกตไหมเวลาทันทำน่ะทันจะดึงอย่างนี้ อันนี้คือเทคนิคนะ เราต้องดึงไว้เพราะอะไรเพราะถ้าเรานวดแล้วเราไม่ดึง มันแทนที่มันจะได้เห็นผลลัพธ์ชัดมันจะไม่เห็นผลชัด 4 5 6 รู้สึกตาโล่งเลยคราวนี้มาเบ้าโครงกระดูกตาล่าง เห็นไหมคะเก็บจุดนี้ 1 กี่ครั้ง 6 ครั้ง
6 ครั้งค่ะ
4 5 6 แล้วก็รีบ 6 ครั้ง 6เห็นไหม โอ้นี่ขนาดยังไม่ได้ดึงหนังตานะ แต่คิ้วพี่ข้างซ้ายขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว อืม
เมื่อกี้เหมยลี่ทำข้างไหน
ข้างนี้
อ่ะดูเหมยลี่เหมยลี่ก็ขึ้นข้างซ้าย
คือ
นี่ยังไม่ได้ดึงหนังตาที่ตกให้ยกขึ้นนะ แค่นวดแค่ตากับนวดแค่คิ้วขึ้นแล้ว เห็นไหมคะ
ค่ะ
Amazing ไหม
Amazing ที่สุดเลย
Amazing ที่สุดเลย
<chuckles>